ยังบ่ฮู้เลย ไปไหนมา
ไปสารคามมา
เหรอ หิ้วอะไรมาฝาก
เอานี่มาฝากแจ่วฮ้อน
โอ้ยแจ่วฮ้อนมาฝาก <laughs> ขอบคุณหลายๆนี่แหละ
แจ่วฮ้อนทาผักย่าง เอาครับกินเลยมื้อแลงนี่ยังแซ่บแซ่บแซ่บหอมๆเลย
เก็บผักเก็บผักแล้ว <laughs> มาเก็บผัก
จ้ะ มาเก็บผักเลยนี่เตรียม
เออมาเก็บผักเออนี่ไงผักงามคัก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้ไปผักมาเก็บเอาเด้อ
จ้า
เนี่ยอันนี้กะหล่ำก็กินได้แล้วนี่
หนูพุกหนูพุก ไอ้ตาลบ่นี่จำบ่ได้
เออ ไอ้ตาล
จำบ่ได้บ่ได้พ้องหา
เอาปากกามาเก็บโลด
เดี๋ยวยังก็บ่เห็น
ผักกาดอันนี้ก็เก็บได้แล้วบุญเก็บบุญผักกาดห่
โอ้ย มาห่อแล้วตัวนี้
อแล้วห่อใหญ่แล้ว
โอ้
พี่น้องเบิ่ง
งามขนาดเลยเอ้าอาทิตย์ที่แล้วยังบ่ทันได้ห่อนี่ห่อแล้ว
ไปสารคามมาติ
จ้า
ขอบคุณหลายๆของฝากแจ่วฮ้อน
จ้า แจ่วฮ้อนแซ่บ
เจ้าไปกินมาติไปกินหุ่นติ
ฮะ บ่ว่าอันหนูพาปาวานไปหาหมอก็เลยซื้อมาเฮ็ดกินแลงซั่นดอก
ไปหยัง เออ อ๋อ ซื้อมาฝากหลายเลย
ของแซ่บขอ งไอ้อิหยังก่อ
เออ
ของดีเมืองสารคาม
ของดีเมืองสารคาม
แม่นแจ่วฮ้อนท่าพะแยง
ขอบคุณหลายๆเอาตะกร้ามาเก็บผักเอา
จ้าจ้า
ผักไอ้กาดขาวก็ ลกไปได้แล้ว
วันนี้หนูสิขออยู่หนูได้หอยมาโดยสิผัด
เออ
เดี๋ยวจะกลางให้
พาลูกไปหาหมอติ
จ้า
อืม
ประมาณนั้น หน้าเป็นสิว
เป็นหยัง โอ้เด็กน้อยวัยรุ่น
เต็มหน้าอยู่ทั้งหลัง
หลังก็เป็น
เออฮอร์โมนมันหลายก็เลยพาไปหาหมอดอก
หาหมอสิวแม่น พี่น้องมาเบิ่งผัก
มันลวกบ่
แม่ยายปีเฮ็ดหยังมันบ่ได้
<laughs>
<laughs> เป็นแต่นั่นล่ะแล้ว
ฮ้อนแดดบ่
มันฮ้อนฮ้อนกลางเว็นมันเหี่ยว
อ๋อ
ว่าสิกางสแลนให้อยู่
อ๋อมันฮ้อนมันคือบ่ทางอื่นคือบ่เป็นคือเป็นแต่ปอด
อันนี้สงสัยเราเอาปุ๋ยลองมาใส่ปุ๋ยเบิ่งอะเราว่าเราลองเอาปุ๋ยใส่เบิ่งว่าซั่นปกติเฮาสิบ่ใส่ปุ๋ยเนาะใส่แต่ฝุ่น
แม่นแม่น แม่นแม่น บ่ต้องไปใส่มันดอกปุ๋ยเคมี
แม่น มันก็เลยเป็นจังซั่นเออใหม่มันฮ้อน
แสดงว่ามันไหม้ฮ้อนเด้นี่มันฮ้อน
อันเนี้ยลกไปได้เลยเด้อปู่
จ้า
เนี่ยเอาต้นงามๆห่อแน่นคือกัน
อืม
เก็บได้หมดแล้วมันแก่
<laughs>
<laughs> ต้นหอมมื้อนั้น นะพี่น้อง เบิ่งผักกาดต้นใหญ่คักเนาะ
แม่นงามบักคักเลย
เออ
เอาไปเฮ็ดกิมจิ
เออสิเฮ็ดอยู่ทันได้ซื้อเครื่องมา
ห่อหลายๆเฮ็ดกิมจิ เฮ็ดกิมจิ ดองไว้กินได้หลายปี
อืม ไปก็มาเก็บเอานี่ไปกินน้ำก็ได้ไปกสิณน่ะ
จ้า
เออเพราะว่ามันแก่แล้วมันอันนั้นแล้ว ตัดไป
ไปหาหมูมา
เออบ่เป็นหยัง <laughs>
<laughs> กินกับผักก็แซ่บ
เออ
ใส่น้ำบักพร้าวลงไปยังแซ่บเด้นี่
ไผวะเนี่ย
เออใส่น้ำบักพร้าวไว้จักสองจักหน่วยนี่
เออ เออ เออเออขอบคุณหลายๆเดี๋ยวมาเก็บผักเด้อ
แซ่บเลย จ้า
ยายแต๋วก็บ่อยู่ไป อุตรดิตถ์ พี่น้อง ชมสวนงามๆพอดีมี น้องเขา เอาไอ้แจ่วฮ้อนมาให้มาฝากจากสารคามมาซั่น มาชมสวนต่อจ้า เบิ่งผักงามๆ มีแต่กอใหญ่ๆ เลยจ้ะ กอใหญ่มากๆ เลย เบิ่งในโทรศัพท์อาจสิน้อยๆ เนาะ แต่ว่าเบิ่งอยู่ข้างนอกนี่ใหญ่ที่สุด สวยมาก ข้างบ้านจ้ะ ปลูกไว้ข้างบ้าน ผักบุ้งก็มี มะเขือก็เยอะ พริกก็มีนะจ๊ะ พริกก็กำลังเป็นลูกพี่น้อง เพิ่งจะเริ่มเป็นหน่วย